ส่องเลขใบ cer จี ไอ เอ ที่ขอบเพชรนะคะ เลขใบ cer ของคุณลูกค้านะคะ หนึ่งสี่ศูนย์เก้าสามหนึ่งเก้าสี่สี่แปด นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น จี ไอ เอ นะคะ อันนี้จะเป็นเลขใบ cer นะคะ ตรงกับที่ส่องให้ดูนะคะ ใบ cer จี ไอ เอ นะคะ แล้วก็ใบรับประกันร้านนะคะ ห้ามทำหายห้ามทำขาดนะคะ ลูกค้า อยู่ในซองนี้นะคะ นี่ค่ะ โอเคไหม แล้วก็จะมีถุงผ้ากับผ้าเช็ดแหวนนะคะ